เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องป้องไปสู่ผู้สู่คน มาละพี่น้องลาวพัฒนาคนฝั่งโขงงวดที่3งวดแรกเข้างวด2หลุด งวดนี้เป็นงวดที่3วันพุธที่4 ธันวาคม 2567นี่เป็นงวดที่3นะพี่น้องเด้อ เมื่อวันศุกร์ที่29พฤศจิกายนมันออก493ล่างคือ44มันก็ขี่มาลัดไปวันที่4เลยที่พี่น้องเพราะว่าวันที่2นั่นวันจันทร์ที่2นั่นหมู่บ้านนี่ ลาวพัฒนาบ่ออกหยุดเป็นวันศาสตร์ของเพิ่นเพิ่นบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นหยุดทำการเนาะพี่น้องเนาะหยุดทำการ หยุดทำการแสดง คนฝั่งโขงนี่อันนี้คือหลักฐานงวดที่2บ่เข้าหลุด เพิ่นมาให้วิ่ง6กับ0เห็นบ่มันบ่เข้า จับคู่นี่ก็63เลขมันออก93บ่เข้าพี่น้องเห็นบ่ เลขวิ่งของเพิ่นก็มา บนกับตัวนึงล่างกับตัวนึงมันบ่เข้าพี่น้องเห็นบ่ บนก็มา93ก็มาแตา3มาตัวเดียว ล่างก็มา44ก็มาตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมาให้วิ่ง6กับ0เว้นบ่เข้า เอาเลขมีเข้าไม่หลุดมาตามกันต่อ เนาะพี่น้องเนาะ เลขมีเข้ามีหลุด ทุกอาจารย์ ทุกสำนักต้องมีเข้ามีหลุด เลขสูตรเลขคำนวณเนาะพี่น้อง วานที่เข้าตลอด มาดูกัน มาแลกัน มาดูมาแล มาแต่งเงาะ วิน เลขวิน 8 4 2เลขวินเพิ่นนี่มีหาตัวได้พี่น้องเด้อ3 4เลขวินเพิ่นสิมีหาตัว คันบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็ วินเอา เลขวินเพิ่นสิมีหาตัว จับเอาวินเอา มันส้นสีมันออกไปละ44 44ออกไปละ ส้น4ตัวหั่นน่ะ44มันออกไปละ ส่วนเลขวิ่งเพิ่นให้8กับ4เพิ่นเน้นที่4เพราะว่ามัน4มันส้น บ่มีตัวแทนได้เนาะพี่น้อง บ่มีตัวแทน4มันส้น4ทั้งสองตัว มันบ่มากดอก44น่ะ มันออกไปละ44เนาะเพิ่นให้มาจังได๋เฮาเขียนตามนั้นไปแก้ไขของเพิ่นบ่ได้เด้4 2ตัว จับคู่84 82 83 42 43 มันก็จับให้หมดคู่โตเลยนี่ เอางวดก่อนมันก็จับให้4คู่ วันนี้คือจับให้หลายแท้ เลขหลุดงวดเดียวคือจับให้หลายแท้ ก็เหลือแต่44บาดนี้ เอางวดก่อนคือให้4คู่หนึ่ง งวดนี้คือให้หลายแท้ เหลือแต่44 44บ่มาหรอก ดอกไปละ เอาวันนี้คือจับให้หลายแท้ ก็ซ้ำจับให้เต็มชุดตัวหั่นน่ะ ก็ซ้ำจับให้เต็มชุดตัวหั่นน่ะ มันบ่เหลืออีหยัง48 43ก็จับล่ะ42ก็จับล่ะจับให้หมดล่ะ เอาวันนี้คือให้มันให้มาหลายเนาะพี่น้อง วันนี้ให้ตั้ง6คู่ งวดที่แล้วบัดให้อัน4คู่หนึ่ง โอ้เลขหลุดงวดเดียวให้ จัดให้ชุดเต็มเลยบาดนี้พี่น้องเฮาเพิ่นจับให้ชุดเต็มนะ น้องต้องขึ้นยากบาดนี้ เพิ่นจับให้มันล่ะ44บ่มักก็ตัดออกได้พี่น้องเด้อ นี่แหละตัวเพิ่นโอ้ยสำเงิน ตัวเพิ่นเน้นตัวเพิ่นเด่น84นี่84นี่42นี่ มันบ่มาดอกที่เพิ่นว่า43คันมากก็ ถือว่าพี่น้องเฮาโชคดี ให้พี่น้องแคปหน้าจอเด้อเดี๋ยวสิทวน วันพุธที่4 ธันวาคม 2567ลาวพัฒนาคนฝั่งโขงเลขวินเพิ่นนี่เพิ่นจับให้หมดแล้วพี่น้องนี่8 4 2 3กับ4อีก เพิ่นก็ให้วิ่ง8กับ4เน้นที่4เพราะว่า4มันชนกัน2ตัวคนเลขวิน84 82 83 42 43 44ตัดไปโลดพี่น้องนี่มันออกคนละ44ถ้าบ่มัก เพิ่นเน้น84กับ42แล้วพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นบัดให้มา4คู่หนึ่ง เลขวิ่งเพิ่นเน้น4ร่อง8ให้พี่น้อง งวดที่แล้ว บัดให้มาแค่4คู่หนึ่ง บัดงวดนี้บัดให้มาจัดให้ชุดเต็มจะต้อง6คู่เนาะพี่น้องเนาะ ต้อง6คู่ งวดที่3 มาเบิ่งงวดที่ 3 สิผ่านบ่พี่น้อง นี่งวดนี้เป็นงวดที่ 3 เด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่านได้ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อ เอาลืมขอบคุณ ขอบคุณคนฝั่งโขงหลายๆครับผมที่ให้แนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน มาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม